เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ 26 ความลับของที่ดินรกร้าง อันจิวเม่มองหลี่เจียเฟิงด้วยความประหลาดใจ เขาเปลี่ยนสีหน้าและท่าทางได้อย่างรวดเร็วราวกับเป็นคนละคน เธออดคิดไม่ได้ว่าสามีของเธอนี่ช่างเป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆ บรรยากาศในบ้านดูผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด เหวินฟู่มีสีหน้ายิ้มแย้มขึ้น หลังจากได้รับของกำนัล มีอะไรให้ช่วยก็ว่ามาเถอะ เหวินฟู่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น หลี่เจียเฟิงสังเกตเห็นว่าเหวินฟู่กำลังคาบบุหรี่เอาไว้ เขาจึงฉวยโอกาสนี้หยิบไม้ขีดไฟขึ้นมาจุดให้ทันที พร้อมกับพูดขึ้นว่าอย่างที่ลุงผู้นำรู้ ตอนนี้ผมแยกครอบครัวออกมาแล้ว ไม่มีที่อยู่และคงไม่เหมาะที่จะอาศัยอยู่บ้านภรรยาไปตลอด ผมเลยอยากขอความกรุณาลุงผู้นำหมู่บ้าน จัดสรรที่ดินให้ผมสักแปลง เพื่อสร้างบ้านเล็กบ้านเล็กสักสองห้องครับ เหวินฟู่ได้ยินก็รู้สึกโล่งอก เรื่องนี้อยู่ในอำนาจของเขาและไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไร เหวินฟู่พยักหน้ารับรู้ พลางพ่นควันบุหรี่ออกมา สีหน้าของเขาดูผ่อนคลายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยากหรอก ในหมู่บ้านเรายังมีที่ดินว่างอีกหลายแปลง เดี๋ยวฉันจะเอาแผนที่มาให้ดู พวกเธอเลือกแปลงที่ชอบได้เลย ขณะที่เหวินฟู่ลุกขึ้นเพื่อไปหยิบแผนที่อันจิวเม่ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป เธอหันไปส่งยิ้มหวานให้ไปชิง พร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงใส หนูรู้ว่าคุณลุงใจดีที่สุดเลยค่ะ อีกไม่กี่วันหนูจะเข้าป่าไปหาเห็ดอร่อยๆ มาฝากคุณลุงกับคุณป้า เอาไว้ทำซุปกินนะคะ ไปชิงรู้สึกเอ็นดูอันจิวเม่เป็นอย่างมาก เด็กสาวช่างน่ารักและรู้จักกาลเทศะ ถ้าหากเธอยังสาวและยังไม่ได้แต่งงาน เธอคงจะขออันจิวเม่มาเป็นลูกสะใภ้เสียเอง ด้วยความเอ็นดู ภรรยาผู้นำหมู่บ้านจึงหันไปกำชับหลี่เจียเฟิง หลี่เจียเฟิง นายต้องดูแลจิวเม่ให้ดีๆนะ เด็กคนนี้เป็นคนดี แต่งงานกันแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนที่บ้านบ้างล่ะ อย่าหายหน้าหายตาไปหลายปีเหมือนเมื่อก่อนอีกหลี่เจียเฟิงพยักหน้ารับคำอย่างนอบน้อม ในเวลาไม่นาน เหวินฟู่ก็เดินกลับมาพร้อมกับแผนที่ผืนใหญ่ เหวินฟู่วางมันลงบนโต๊ะ ก่อนจะอธิบาย ลองดูนะว่าสนใจแปลงไหน ราคาแต่ละแปลงไม่เท่ากัน อันจิวเม่ที่แค่ตั้งใจจะมาพูดช่วยหลี่เจียเฟิงเท่านั้น เรื่องที่ดินยกให้เขาเป็นคนตัดสินใจเอง แต่ทว่าสายตาของอันจิวเม่กลับถูกตรึงไว้ด้วยแผนผังแปลงหนึ่ง เธอจำได้แม่นยำว่าเพิ่งเดินผ่านพื้นที่ตรงนั้นเมื่อคืน คุณลุงคะ ที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันจิวเม่ถามขึ้นด้วยความตื่นเต้น จนลืมปรึกษาหลี่เจียเฟิงไปเสียสนิท เหวินฟู่เดินเข้าดูใกล้ๆ พลางพ่นควันบุหรี่ออกมา แปลงนี้อยู่ค่อนข้างไกล ไม่ค่อยมีเพื่อนบ้าน ราคาเลยถูกที่สุดในบรรดาที่ดินทั้งหมด แต่จิวเม่อย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะเห็นแก่ราคาถูกนะ ถ้าหลี่เจียเฟิงไม่อยู่บ้าน แล้วเธอพาคุณย่ามาอยู่ด้วย ลงว่าอยู่ใกล้ๆ คนอื่นจะปลอดภัยกว่า เหวินฟู่คิดว่าอันจิวเม่อยากประหยัดเงินให้หลี่เจียเฟิง เขาก็รู้สึกชื่นชมในตัวเด็กสาว แต่เขาจึงอดไม่ได้ที่จะเตือนด้วยความหวังดี อันจิวเม่เหลือบมองหลี่เจียเฟิง เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้มีท่าทีคัดค้าน จึงตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง หนูกับคุณย่าชอบอยู่เงียบๆ แปลงนี้ไม่เพียงแต่ราคาถูก ขนาดยังใหญ่กว่าแปลงอื่นๆ ตั้งเยอะ หนูชอบมากเลยค่ะ รอยยิ้มสดใสปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอันจิวเม่ยแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้ฝืนพูด แต่เหวินฟู่ยังคงคิดว่าอันจิวเม่พยายามประหยัดเงิน เขาจึงหันไปมองหลี่เจียเฟิง หลี่เจียเฟิงมองใบหน้าอันจิวเม่ยเห็นชัดว่าหญิงสาวอยากได้ที่ดินแปลงนี้ ถ้าเธอชอบ เราก็เอาแปลงนี้แหละ แม้เหวินฟู่จะเตือนเด็กทั้งสองไปแล้ว แต่เมื่อเห็นว่าทั้งคู่ต่างก็สนใจที่ดินแปลงนั้นอย่างแน่วแน่ เขาจึงไม่อาจขัดขวางได้อีก เหวินฟู่บอกราคาที่ดินออกมาตรงๆ โดยไม่ลังเล หลี่เจียเฟิงควักเงินออกจากกระเป๋าจ่ายให้เหวินฟู่อย่างไม่ลังเล ราวกับเศรษฐีผู้ใจกว้าง จากนั้นก็รับหลักฐานการซื้อขายมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะพาอันจิวเม่เดินกลับบ้าน ระหว่างทาง อันจิวเม่รู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก เธอพยายามหาคำพูดที่เหมาะสมที่จะอธิบายเรื่องที่ดินแปลงนั้นให้หลี่เจียเฟิงฟัง แต่หลี่เจียเฟิงกลับเงียบสนิท ราวกับรูปปั้น เขาไม่ได้ถามอะไรเธอเลยแม้แต่คำเดียว อันจิวเม่คิดวนไปวนมาจนปวดหัว ในที่สุดเธอก็ทนไม่ไหวจึงตัดสินใจเอ่ยถาม คุณไม่ถามฉันเลยเหรอว่าทำไมฉันถึงอยากได้ที่ดินแปลงนั้นนัก หลี่เจียเฟิงเหลือบมองเธอด้วยแววตาประหลาดใจเล็กน้อย ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เธอชอบก็คงมีเหตุผลของเธอ บ้านที่เราจะสร้างก็เพื่อให้เธออยู่ ถ้าเธอชอบก็พอแล้ว หลี่เจียเฟิงรู้ดีว่าอันจิวเม่ไม่ได้เลือกที่ดินแปลงนั้นเพราะราคาถูก เพราะในตอนที่เธอตัดสินใจ เหวินฟู่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากบอกราคาด้วยซ้ำ เขามีลางสังหรณ์ว่าถึงผู้นำหมู่บ้านจะบอกว่าที่ดินแปลงนี้แพงที่สุด เธอก็คงไม่ยอมเปลี่ยนใจอยู่ดี ภาพของอันจิวเม่ในตอนที่เธอเห็นที่ดินแปลงนั้นยังคงติดตาเขา ดวงตาของเธอเป็นประกาย ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นและความปรารถนาอย่างรุนแรง หลี่เจียเฟิงรู้ดีว่าถ้าเขาไม่ยอมซื้อที่ดินผืนนั้นให้คงต้องเกิดสงครามขนาดย่อมขึ้นในบ้านอย่างแน่นอน แม้จะไม่รู้ว่าเธอตื่นเต้นอะไรนักหนา แต่เขารู้ดีว่าตัวเองแค่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินก็จบเรื่อง เมื่อเห็นสีหน้าของหลี่เจียเฟิงที่ดูเหมือนเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องปกติธรรมดา อันจิวเม่รู้สึกว่าความกังวลก่อนหน้านี้ของเธอช่างไร้สาระสิ้นดี แต่เพราะท่าทีที่ดูสบายๆของหลี่เจียเฟิงนี่แหละ ที่ทำให้เธอตัดสินใจบางอย่างได้อย่างเด็ดขาด พอกลับถึงบ้านแล้ว ฉันจะให้คุณดูอะไรบางอย่าง อันจิวเม่พูดด้วยน้ำเสียงลึกลับ ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ หลี่เจียเฟิงทำหน้าสงสัย คุณเห็น เดี๋ยวคุณก็รู้เอง พูดจบ อันจิ่วเม่ยก็พาหลี่เจียเฟิงเร่งฝีเท้ากลับบ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงบ้าน อันจิ่วเม่ยมั่นใจแล้วว่าซื่อหงไม่ได้แอบฟังอยู่ เธอลากหลี่เจียเฟิงเข้าไปในห้องนอนอย่างรวดเร็ว แล้วปิดประตูลงกลอนก่อนจะหยิบก้อนทองคำขนาดมหึมาออกมาจากกระเป๋าผ้าด้วยท่าทีลับ ล่อลับล่อ นี่คือสิ่งที่ฉันเก็บได้จากที่ดินแปลงนั้นเมื่อคืนก่อน อันจิ่วเม่ยกระซิบเสียงต่ำ ฉันคิดว่าน่าจะมีอีกเลยอยากได้ที่ดินแปลงนี้ ขณะพูดอันจิวเม่ยก็จ้องมองหลี่เจียเฟิงตลอดเวลาราวกับนักสืบกำลังสอบปากคำผู้ต้องสงสัย ไม่ยอมพลาดปฏิกิริยาใดๆของเขา อันจิวเม่ยต้องการรู้ว่าหลี่เจียเฟิงจะแสดงท่าทีอย่างไร เพราะตอนนี้สถานการณ์ยังไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาก็ยังคลุมเครือ ถ้าเขาไม่รู้จักยืดหยุ่น ก้อนทองคำขนาดใหญ่นี้ของเธอคงจะถูกยึดไปแน่ เมื่อเห็นทองคำก้อนโต หลี่เจียเฟิงเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เขาพยายามนึกแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าที่ดินแปลงนั้นเคยเป็นของตระกูลเศรษฐีเก่า แต่ต่อมาเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ที่ดินผืนนั้นจึงถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครสนใจ ทองคำก้อนนี้อาจจะตกหล่นอยู่ในตอนนั้นก็ได้ หลี่เจียเฟิงหยิบทองคำขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียด เขามั่นใจแล้วว่ามันเป็นทองคำแท้ จึงวางมันลงอย่างเบามือ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ในเมื่อเธอเป็นคนเก็บได้ก็เก็บไว้เองให้ดี อย่าเพิ่งเปิดเผยในช่วง2-3 ปีนี้ ส่วนที่ดินนั้นยังต้องทำความสะอาด เดี๋ยวฉันจะไปดูให้ดีๆ เพียงแค่สองประโยคสั้นๆ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงจุดยืนของหลี่เจียเฟิงอย่างชัดเจน
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ